มีคนถามครูสิตาเยอะมากนะคะว่าเคล็ดลับความสำเร็จของครูสิตาคืออะไร อันดับแรกเลยค่ะ คือการที่เราตั้งใจที่จะทำเป้าหมายที่เราโฟกัสไว้ให้มันเป็นจริง ชนิดที่ว่านะไม่ยอมอ่ะคือเราจะทำให้มันเป็นจริงให้ได้ และที่สำคัญระหว่างทางในการลงมือทำนั้นครูมีความสุขความสนุก แล้วก็ตื่นเต้นทุกๆ ครั้งที่จะสร้างเป้าหมาย ไม่เคยรู้สึกกดดันเลย คือรู้สึกว่ามันง่าย มันเป็นไปได้ เพราะเราเชื่อว่าถ้าคนอื่นเขาทำได้เราทำได้ แล้วก็เราอ่านหนังสือของคนประสบความสำเร็จเยอะ จนเราเชื่อว่าทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับทุกคนมันก็สามารถเกิดขึ้นกับฉันได้ และที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ครูจะมีการนึกถึงเป้าหมายของครู แล้วก็เห็นภาพครอบครัว เห็นภาพคนที่เรารักอะค่ะ เขาใช้ชีวิตร่วมกันกับเป้าหมายของเรา แล้วมันทำให้ครูมีพลัง แล้วก็ทำให้ครูสำเร็จง่ายมากยิ่งขึ้น จากคนที่อยู่บ้านเช่ามา 33 ปี วันนี้มีชีวิตที่ดี แล้วก็อยากจะส่งต่อบทเรียนที่ครูได้เรียนรู้ทางระดับโลก